สวัสดีจ้า แซ่บแบบมัมมาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้มาค่ะ มากินไข่ต้ม ปีกไก่ย่างนะคะ แล้วก็นี่ตำบักหุ่งค่ะ ปีกไก่ย่างมันก็ต้องคู่กับตำบักหุ่งเนาะ ไข่ต้มมันก็กินได้ค่ะ มาค่ะ ตำบักหุ่งใส่บักถั่วแซ่บๆ เลยค่ะ กินเผ็ดๆ ได้ใจนะคะเนาะ มาค่ะ มาค่ะ มากินนำกัน สิซิมให้เบิ่งเด้อ สิซิมให้เบิ่ง บ่ได้พากินยาวเด้อ พาซิมซื่อๆ จ้า มาค่ะ มา มา กินนำกันเลย สวัสดีจ้า แซ่บแบบมัมมาอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นติ๊กต้องขอบคุณคนที่ซัพพอร์ตติ๊กนะคะ ติ๊กไม่รู้ว่าใครเอาขนมมาให้ติ๊กนะ รู้สึกว่ามันเพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มขึ้นนะคะเนาะ ก็ขอขอบคุณด้วย ถ้าใครเอามาให้ก็แจ้งติ๊กนิดนึงก็ได้นะคะ หรือไม่อยากแจ้งก็ไม่เป็นไร ก็ขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามติ๊กนะคะ ที่เป็น FC ติ๊กเนาะ ขอบคุณจริงๆ วันนี้ติ๊กจะพากินตำบักหุ่งนะคะ เนี่ย สีสันได้ใจบ่ โอ้ย ย่างไก่ค่ะ ย่างปีกไก่แล้วก็ไข่ต้มนะ ผุนเอาทิชชู่ฮองนะคะเนาะ บ่มีอันโต๊ะ เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีอันตั้งฮองนะคะ เนี่ย ได้ข้าวถ้วยหนึ่งจ้ะ มา มากินนำกันจ้ะ พาซิมเด้อ พาซิม เพิ่งเลิกงานค่ะเนาะ ขณะนี้เป็นเวลา ติ๊กเลิกงานบ่าย 2 ครึ่ง มาฮอดบ้านก็ใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงค่ะเนาะ ทั้งถ่ารถไฟ ถ่ารถบัสนะคะเนาะ ขึ้นรถไฟฟ้าบนดินใต้ดิน แล้วก็มาขึ้นรถบัสกลับบ้านค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 16 นาฬิกา 17 นาที 17 นาทีจ้ะ เนี่ย คืออยากกินไก่ย่างส้มตำจ้ะ บ่มีผักเด้อ บ่ใส่ผักเด้อค่ะ งวดนี้ <laughs> อยากกินตำบักหุ่งแบบล้าๆ บ่ต้องมีผักค่ะ กับไก่ย่าง ขออนุญาตใช้มือนะ มันแซ่บจ้ะ เนี่ย กินข้าวบ้านเฮา ใส่มือก็ได้ <laughs> มาจ้ะ อยากกินตำบักหุ่งเผ็ดๆ เนาะ ใส่หลายก็บ่ได้ บ่แม่นหยังเด้ บักพริกมันแพง <laughs> ประหยัดใช้ ประหยัดใช้นี่ค่ะ แซ่บคัก เมื่อย ฮ้อนได้บ่จักมื้อกลับมาหนาวล่ะ พาชิมนะคะ อีกสักคำเนาะ เดี๋ยวก็จะขอตัวทาน อย่าลืมเด้อจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ติ๊กด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ไข่ต้มค่ะ คำใหญ่ๆ ไปเลยค่ะ คลิปนี้จะฝากไว้แค่นี้นะ ขอตัวทานก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มา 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 มา